คุณสิงโตมาใส่ไว้ตั้งแต่เมื่อวานนะคะ เห็นบ้างไหมคะ
เห็นไอ้แห่ดิ
ฮะ มีไอ้แห่
เออ จมไม่ขาดหมดแล้วไปเมื่อกี้ ติดตายอยู่ตัวหนึ่ง
ปลาลอยลอย น่าจะติดตั้งแต่ตอนเย็น ไอ้แห่วิ่งไปเมื่อกี้
เนี่ยตรงเนี้ยจมหมดเลยเนี่ยไอ้แห่ทำเนี่ย
เรียบร้อย <laughs> เดี๋ยวเรา <laughs> ไม่ขาดหมดแล้วด้วยจริงๆ
เนี่ยไปน้ำขุ่นๆนี้
เราดูกันค่ะ เข้ามาเมื่อกี้ เจอแห่ วิ่งออกไปตัวเบ้อเร่อเลย แล้วตะข่ายของเราตรงเนี้ย จมไปแล้ว น่าจะขาดหลายจุด ขาดเยอะเลย เพราะมีร่องรอย เศษซาก ของปลาติดอยู่เพียบเลยค่ะ
นี่มาเช้านะ6 โมงนะ
ใช่ มากันแต่เช้าเลยนะคะ
มีลูกหมุนด้วย เบ็ดด้วย
เยอะจริงๆเลย อยู่ทุกที่เลยค่ะ ปลาน่าจะติดตอน กลางคืนน่ะ แล้วเขาเข้ามาตอนกินตอนเช้าอ่ะ จะพอมีตัวเหลือให้บ้างไหม นี่ ร่องรอย ขาดรูเบลอเลย <laughs> หนึ่งแผล ไม่ได้นับปลานะคะ นับแผลก่อน ตัวใหญ่ไหมวิ่งออกไปเมื่อกี้ ใหญ่เลย
เฮ้ย ไอ้แห่ติดหรือว่าปลาติดว่ามันจมๆน่ะ
น่าจะเป็นไอ้แห่มันพาไปพันอยู่ข้างล่าง แห่ไม่ติดหรอก ขาดหมดแหละ
เหมือนมีดิ้นๆนะ ตรงนั้นนะ ดิ้นอยู่มะ
ดิ้นอยู่เหรอ มีตัวอยู่เหรอ
เออ
อุ้ย
ตัวอะไรอ่ะตัวเงินตัวทองหรือปลาตรงนั้น
ดิ้นแรงเลยเหรอ
นั่นไงนั่นไง ไม่เห็นเหรอ
มองไม่เห็น
สายๆอยู่เมื่อกี้
นะคะ ไข่กระพัน ภาวนาขอให้เขาเพิ่งเข้ามา อาจจะมีตัวติดอยู่มั่ง มีไหมมีไหม จมอยู่ตรงนั้น
โอ
โอ้้ย ไอ้ดุก
ปลาบูปลาดุก
สองตัวหรือสามตัว
สาม
สามตัวนะคะโอ้ย
ปลาบูสองปลาบูหนึ่งปลาดุกสอง
โอ้โห
ตัวนี้ตายยัง แข็งไปแล้วตัวนึง
เขาน่าจะติดตอนกลางคืนอะ
นี่อ่อนอยู่
โอ้ ปลามาติดที่เดียวกันเลยปลาดุกสองนะคะ ตัวเบ้อเร่อเลยเหมือนกัน ปลาดุกสองปลาบูหนึ่ง เมื่อวานก็ได้ไปหนึ่งตัวปลาบู เราขึ้นมาก่อนแล้วไปแกะที่บ้านนะคะ
ตกใจแล้ว
โอ้โหเห็นจมลงไปเลยแล้วคิดว่า อุ้ยแต่ร่องรอยเขาโดนหางเขาเป็นแผลหมดแล้วอะหางด้วนแล้วอะ น่าจะโดน
กึกเลย
<laughs> ยังมีแต้ม ยังมีแต้ม โอ้ดูปลาบูดิ
เกือบเท่าเมื่อวาน เมื่อวานใหญ่กว่าหน่อย
โอ้โหปลาดุก
เมื่อคืนชวนแคทมาแล้วนะครับคุณแคทไม่ยอมมา
<laughs>
เช้าดีกว่าป๊าป๊า
โอ้โห
นี่นะ
ไซส์ใหญ่เลย อ๋อโห ตายไปแล้วหนึ่งตัวใช่ไหม
แข็ง ตายไม่นานเท่าไหร่หรอก
ตายไม่นาน
ตายตั้งแต่เที่ยงคืน
<laughs> มีตัวอีกไหม
ไม่
อ๋อ แล้วก็ได้เพิ่มอีกแต้มหนึ่ง แสดงว่า ไอ้เฮ่เพิ่งเข้ามาเมื่อกี้ ถ้าเข้ามานานแล้ว เสร็จเลยค่ะ ขาดหมดแน่ อันนั้นตายนานแล้วน่ะ ปลาอะไรปะ
กระสุ
กระสูบ อู้แต่ ดูรอย มันกัดกินดิ ตะคัดขาดหมดเลย
ตัวนั้นที่ติดอ่ะ เนี่ย เหลือแต่เศษเนี่ย
เหลือแต่เศษซาก
ตุ๊กตา ตัวนี้เป็นด้วยเนี่ย มันจะมากินไอ้พวกนี้เนี่ยเมื่อกี้ มันอยู่ตรงมุมพอดี ตายหง
โอ้ดูปลาดุก
แล้วรอยพัน ขาดหมด
ขาดหมดขาดหมด
ต้องเบิกงบหลวงแล้ว
มีงบหลวงให้เบิกด้วยหรือ
มีเลย
อาฮ่า นำเสนอผลงานครับ แหม คนเฮงมาแล้วนะคนเฮงมาด้วยเมื่อวานคนเฮงไม่มาได้ปลาบูไปตัวเดียวค่ะ ดูคนเฮงมาปั๊บ ได้ทั้ง ปลาดุก ปลาบู
ปลามันเข้ากลางคืนนะครับก็ว่าไป
<laughs>
อ้าวเชือกไปไหนหมด มันมาลุ่มมาตุ้มหมดแล้ว สวยครับดุกใหญ่ครับ ถ้าไม่ใหญ่ไม่ติด8 เซนนะครับ ทะลุหมดครับ
ขาดมาเลย งานแกะงานยากเลยอะ ม้วนกันอยู่3ตัว ถือว่าไม่แห้วนะคะ
มีแต้มครับ
มีแต้มใหญ่เลย
8 เซนนี้แหละก็ใช้กันถือว่าคุ้มแล้วครับได้ปลาไซส์ใหญ่ๆเยอะครับ
อ๋อ
เดี๋ยวปลา ตัวที่ตายนี้ก็จะให้ไก่ให้หมาไปนะครับ
นี่ค่ะ สุดยอดเลย
ยังไงครับไซส์
โอ้โหใหญ่กว่าแขนจริงๆใหญ่ใหญ่ใหญ่ใช้ได้ใหญ่มันขึ้นอืดอะ
ใหญ่ยันใหญ่ มันยังไม่งาม
<laughs> ไปค่ะ